สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
โอ้ยวิ่งกันเลยเหรอกันเยอะโอ้โหเจ๊เจ๊
ธรรมดา
เจ๊ไม่กลัวเหนื่อยกันเหรอคะ
เอาละครับตอนนี้โห
เอ้ยอย่าพูดเอาละครับบ่อย
เฮ้
กัน
สิ
ย
สวนกันแล้วโอ้โห
เอาละ
มีลองมีหลอก
กันนี่ ไปทาง
เออน้องๆวันที่เราถ่ายกันนี้วันนี้วันอะไรอะ
เอ้ยเราโชว์ครูได้บอกว่าหยุดไง
เอ
แหมเดี๋ยว
อะไร
แขนแขน
บอกให้หยุดโอ
ก็ถามเฉยๆก็ถามเฉยๆ
แขน้สูง
สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เฮ้
หยุดครับผม
ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะเก้าอี้ดนตรีเกนชิน ภาคสองนั่งได้ก่อนเป็นผู้ชนะ โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยผมไม่ได้ทำนานมากๆแล้วนะครับถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยก็ลองย้อนไปหาดูนะครับตอนภาคหนึ่งเนาะครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่สองแล้วที่เราได้ทำคอนเทนต์นี้นะฮะก็เรียกได้ว่าอยากทำด้วยแหละเออมีความคิดถึงคิดถึงอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญทางด้านของน้องหมีภูสวัสดีสวัสดีทางด้านของน้องหมีภูด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
หมีภูเป็นตัวอะไรฮะยืนขึ้นหน่อย
เป็นกามี่ครับผม
อ่าคนนี้นี่เองนะฮะ มากันนี่ น้องๆในถั่วแปบ Family ทั้งสองคนนะครับคนแรกเลยสวัสดีทางด้านของ มอส OverMos Channel
ครับสวัสดีครับ
หมอเป็นตัวละครอะไรเอ่ยยืนขึ้นหน่อย
เป็นเซนหยุนครับผม
อ่า แล้วไปกันที่คนถัดไปครับสวัสดีทางด้านของคิมคุณดน
สวัสดีครับ ผมคิมครับผมคิมคุณดนวันนี้มาเป็นก้านหยีครับผม
อ่า ส่วนเรานะฮะผมเองก็เป็นทางด้านของ Shenhe นั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้นะคะถ้าใครเคยจำภาคหนึ่งได้เนาะเราใช้ location เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับเออเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการรื้อฟื้นคอนเทนต์ที่ ไม่ได้ทำมาระยะใหญ่แล้วนะคะ กติกานะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้เหล่าบรรดาผู้แข่งขันทุกคนนะครับ นี่ทุกคนเข้ามาได้เลยทุกคนจะต้องทำการเดินวิ่งหรือวิ่ง dash ก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะครับยกเว้นการห้ามใช้ skill ทุกประเภทการเคลื่อนที่แบบพิเศษไม่ได้นะ
สาม สองจะกลายเป็นหนึ่ง
นี่ครับ ก็คือแบบนี้นะครับแต่เราก็ทุกคนดูด้วยนะฮะว่าทุกคนจะต้องยืนเลาะอยู่กับกำแพงเท่านั้นนะครับประมาณเนี่ยยืนเลาะเลาะเลาะประมาณเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเลาะจะเดินทวนเข็มหรือจะเดินตามเข็มนาฬิกาก็แล้วแต่ อ่า นะครับผมจะ
ห้ามแดดเหรอ
แดดได้แดดได้แล้วแต่เราเราจะแดดได้เราจะวิ่งเหยาะๆหรือเราจะกดเดินก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าก็ต้องรักษาเรื่องของ
อ๋อแดดได้
stamina ให้ดีด้วยแล้วก็ห้ามใช้อาหารประเภทพวก stamina ในการถ่ายทำนี้ด้วยนะครับ ถ้าถ้าจะนั่งก็ต้องวิ่งเข้าไปนั่งแบบนี้ให้ทันเองนะครับผมมันจะมี bug อันนี้ด้วยนะแบบบางทีอ่ะมันกดนะ
มันจะรีเลย์
มันเออแล้วมันกดนั่งไม่ได้เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะ เออ มาถึงนะครับอันนี้เราจะแข่งกันทั้งหมดสามรอบสามรอบใหญ่นะฮะสามรอบใหญ่นะครับรอบแรกนะครับของรอบที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ต้องมีคนให้สัญญาณก็คือเราจะให้ทางด้านของหมีภูเป็นคนให้สัญญาณหมีภูต้องพูดคำว่าเริ่มแล้วก็คำว่าหยุดนั่นเองหยุดเนี่ยหมีภูจะเลือกได้เลยว่าจะพูดคำว่าหยุดตอนไหนโอเคนะ หมีภูทราบแล้วใช่ไหมครับ
อืมสามแล้วครับ
เริ่มแล้วก็หยุดเลยฮึบ
ถ้าพร้อมแล้ว หมีภูให้สัญญาณได้เลยครับ
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
โอ้ยวิ่งกันเลยเหรอกันเยอะโอ้โหเจ๊เจ๊
ธรรมดา
เจ๊ไม่กลัวเหนื่อยกันเหรอคะเอ้ย
Hello.
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับไม่กลัวครับ
เอ้ยเอ้ยกันยูกันยูทำอะไรอะ กันยู
เอ้ย
ไม่กลัวครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้
เลาะเลาะ
ไม่กลัวครับโอ้โห
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ก็ได้ยินได้ยินเหมือนมันบอกว่าหยุดแล้วก็เฮ้ย
เลาะกำแพงทำเลาะ
เอ้ยยัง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 
เกือบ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  โอ้โห ตาย
ยังโอ้โห เอาละครับสามสอง
อะอะไรอะไร
อ่ะยังยัง
อะไรอะไรอะไรให้สัญญาณอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนใจไม่ดีนะ
เออ
<laughs> อย่ามาพูดอย่างนี้
เอาหยุดครับหยุด
โอ้ยหยุด
เอา อะไรก็ไม่หยุดไม่ได้นั่ง
เอาคนให้สัญญาณโดนออกไป เรียบร้อยครับรอบที่หนึ่งนะครับมีคนเข้ารอบไปแล้วสามคนนะครับกาหมิงถูกคัดออก เหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะฮะกับเก้าอี้สองตัวที่อยู่อุ้ยแล้วนี่มันเป็นศึกของอาจารย์และลูกศิษย์นี่นะ เฮ้ยฉันไม่ยอม
อาจารย์เหลี่ยมเยอะ
ฉันไม่ยอมหรอกนะเจ๊เจ๊ชอบขี้นินทากะกะกะคนขี้เศร้าฉันไม่ยอมหรอกเออ โอเคเราจะเป็นตัวแทนของ Shenhe นะทุกคน เอาชัยชนะนี้มาให้ได้ อ่ะก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะแข่งเจ๊มีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
ไม่มีรอดูเอาเลยดีกว่า
คนนู้นล่ะ
เออ
หลับแล้วมั้งนะ
น่าหลับแล้วเนี่ย
พร้อมเสมอ
เอออ่ะกรรมการพร้อมยังครับโอ้โหกรรมการต้องแชร์อยู่อ่ะ
พร้อมนะครับ
อ่ะกรรมการให้สัญญาณได้เลยฮะ
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
ชิว
เอาละครับตอนนี้โห
เอ้ยอย่าพูดเอาละ
เฮ้
อาจารย์
ครับบ่อยสิ
ย
สวยกันแล้วโอ้โห
เอาละ
มีลองมีหลอก
พัดหลี ไปทางโอ้ส่วนอาจารย์นั้น สั่นตัวไม่รู้เรื่อง วิ่งคนละทางเอาละครับ ก็ เออ
ฉันไว้ใจเธอได้ไหมเนี่ยกรรมการ <laughs> ฉันเริ่มรู้ไม่มั่นใจแล้วนะคุณ
หยุดครับผม
เฮ้ยหยุดเหรอ
เฮ้ย
เอาแล้ว กันยูถูกคัดออกในรอบนี้ มารอบสุดท้ายเอาแล้วฮะ ศึกตัดสินระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์
เอาล่ะ
ถึงจะเป็นอาจารย์ดิฉันก็ไม่ยอมหรอกนะคะ
เริ่มครับผม
อุ้ยไม่ไม่วิ่งไม่จำเป็นต้องวิ่งอ่ะเดินเหยาะๆดีกว่า
อาจารย์ชนะ
อ่าฮะ
อาจารย์ชนะอาจารย์ชนะผมเชื่ออย่างนั้น
<chuckles>
เงียบนี่คือไม่ใช่เลยนะลุ้นมากเลยอะเอา
ลุ้นลุ้น
เออ คือว่ามันเป็นคนแข่งอะมันลุ้นมากเลยนะว่าแบบ
เออ
สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่ง หยุดครับผม
เฮ้ย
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 เนี่ยกดนั่งไม่ทันนะ เนี่ยทุกคนมันบาร์กเห็นไหมมันไม่มีปุ่มให้คำว่านั่งอะอะไรอะ โอเค
เออลงวิชาเซียนไปแล้ว
รอบที่หนึ่งนี้นะครับผู้ชนะนะครับนั่นก็คือทางด้านของเซียนอินโดยมอสโอมอส Channel ได้ไปหนึ่งคะแนน
เดา
มากันที่รอบที่สองกันแล้วนะครับและรอบนี้ครับนี่เป็นการรวมบรรดาสี่หนุ่มนะฮะเรียกได้ว่าสี่หนุ่มสี่เมืองเลยนะครับผมซึ่งผมเป็นตัวแทนของซูมิรุเนาะผมก็ต้องเอาชัยชนะจากซูมิรุมาให้กับคนซูมิรุให้ได้นะฮะส่วนพวกเมืองอื่นน่ะทุกคนไม่ต้องไปสนใจแพ้เขาแพ้กันแน่นอน ที่เมื่อกี้ผมก็เกือบชนะแล้วผมแบบเออผมยอมแบบอ่อนให้มอสสักหน่อยอะอะไรเงี้ยเออกลัวแบบมอสจะไม่มีซีนอะไรงั้นอืม
เออ
อืม
อ่ะ แล้วรอบนี้นะครับคิมจะเป็นคนให้สัญญานะครับถ้าพร้อมแล้วคิมสามารถเริ่มแล้วก็หยุดได้เลย
โอเค เอาละทุกคนพร้อมใช่ไหมและทุกคนนั่งอยู่ทุกจุด ของตัวเองแล้ว
อ่ะ
เอาละครับตอนนี้อะไรควิซิน
คน ฮะ เริ่มเหรอ
เริ่ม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 
ขอโทษนะที่ฟังแปลไม่ออก เฮ้ยอะไรโอ้โหโอ้โห โหดีลุกไฟแรงอะดีลุกไฟ
อื้อหือมีใจแล้ว
ไฟ
แรงโอ้
มีใจแล้ว
แรงมาก
โหโอ้โหพวกพวกไฟแรงเดินเดินนี่เดินเดินตัดหน้าเลย
อืม อืม อืม
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะไร
มาผม
ไป
ไอเฉยๆพี่ไอไอ เอ่อ
ฉันไว้ใจได้ไหมเนี่ยแต่ละคนเฮ้ยเฮ้ยอะไรชายทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เอ้ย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  อืม
ตีก้าแล้วตีก้า
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
เอ้ยอะไรจมูกหรือเปล่า
หยุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ย
ก็อีกนิด โอ้โห
<laughs> มา โหอีกแล้วคนแรกด้วยรอบนี้ โอเค รอบแรกนะครับผมถูกคัดออกซะเองนะครับทุกคนโอเคครับ ฮะ อ่ะ พวกคุณสามคนเนาะพร้อมกันหรือยังเนี่ย
พร้อมแล้ว
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันได้เลย อะไรชายเธออะไรอย่างนั้นนะอือ
สี สีสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยคือสีที่โคตรเหมาะกับการไฟท์สู้กันมากเลยถ้าเป็นรอบ
เออ
final นะ
เราต้องเดินอย่างเทคนิคช้าๆไปเรื่อยๆค่อยๆย่อง
อืม
เออน้องๆ
ตู
วันที่เราถ่ายกันนี้วันนี้วันอะไรอ่ะ
เออเราโชว์คุณเนี่ยบอกว่าหยุดไง
เอ๊ะ
แหม
อะไร
แขนแขน
เดี๋ยวคุณบอกให้หยุดโอ
ก็ถามเฉยๆ
แขน้สูง
ก็ถามเฉยๆ วันนี้วันอะไรเหรอ
มาสร้างความ
อ๋อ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 รู้แล้วรู้แล้วจะได้อะไรรู้แล้วพี่จะบอกว่าอะไร
อ๋อ วันเสาร์
อย่าอย่าอย่า
โอเคพรุ่งนี้พรุ่ง
ไม่ไม่ใช่ไม่พี่จะบอกว่าวันหยุดพี่จะบอกว่าวันหยุด
พรุ่งนี้วันอะไร
เออ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอะไร
ผมรู้ผมรู้มุกมุกมุกฝืดผมรู้
อืมพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อืม อ๋อ
อืม
โอเค โอเคถามเฉยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
แหม ครีมก็คิดไปขนาดนั้นโถ่เอ้ย
อืม เรามาเดินเวียนเทียนกันเอ้ยเราต้องเดินตามไอ้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักหลังๆนี่ไม่ค่อยล็อกล็อกกำแพงกันเท่าไหร่แล้วนะ
นาฬิกา
นี่จะเริ่มแบบเข้ามาขนาดนั้น
ปีน
หยุด
อืม
โอเค เรียบร้อย หุยหุยสีแดงกับสีน้ำเงิน
อุ้ย
เฮ้ย
เอาอะ
แดงกับน้ำเงิน
โอ้โหนี่มันคู่ล็อกปะเนี่ย
มาแล้วว่ะ
เอาแล้วนะฮะ
คู่มวยว่ะคู่มวย
เอาแล้วครับ แล้วตอนนี้นะครับ เหลือชายถูกคัดออกแล้วนะครับ เหลือสองคนสุดท้ายฮะถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว
อืมคู่มวย
เริ่มกันได้เลย แล้วก็หยุดกันได้เลยครับ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว
ไอ้นั่นอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้มีการบอกนี่ว่าจะให้หยุดเร็วหยุดช้า จะหยุดก็หยุดได้นี่
อ๋อ โอเค
เอาไม่นั่งอ่ะ
โอเค
อ่ะ
แหมการที่เผลอ
โอ้โห
เรียบร้อย แล้วคนที่ชนะในรอบนี้ อุ๊ย อีกแล้ว
พี่นิวพี่นิวชนะ
มอส มอสอีกแล้วอะ มอสได้สองคะแนนอะ ไม่น่าเลยอะ ไม่น่าเลยอะ เรา เรามีการแบบหมั่นไส้ผู้เล่นได้ไหมอะ แบบไม่น่าเลย <laughs> โอเค มอสเป็น เป็นฝ่ายชนะในรอบที่สองนี้ไปนะครับ และมากันที่รอบที่สามนี้นะฮะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราเล่นเป็นตัวละครเหล่าบรรดาเด็กน้อยนะฮะ โอ้โห ทั้งสี่ธาตุเลยนะครับ ธาตุลม ธาตุไม้ ธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็งเนาะ ก็ผมถูกคัดออกเป็นคนแรกด้วยในตาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนให้สัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เริ่ม
เอา คลีกันคลี
หยุด
เออ
เฮ้ยโอ้โหย
ไหนอะ
เฮ้ย
โอ้โห
คุณมอสครับ จำคำผมไว้นะครับคุณต้องชนะ
ครับ เอ้ย อันนี้เขาแค้นผมแล้วเนี่ย
ไม่นะ
คุณต้องชนะเพื่อจบอย่างนี้
เจ๊
ได้ โอเค เอ้ย แต่ว่าต่อไปคิวจะเป็นคนให้สัญญาณแล้วนี่ คิวถูกคัดออก
ใช
เอ่อ อ่ะ ตอนนี้นะฮะ ก็คือนาฮิดาถูกคัดออกคนแรกเลยนะฮะ อ่ะ มากันที่รอบนี้นะครับ เหลือสามคนแล้ว แล้วคิวจะเป็นคนให้สัญญาณนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย เอ้ย เขาให้มาเล่นไม่ใช่ทำรายงานครับ ใจเย็นนะคลี โอ้โห โต๊ะไหม้หมดแล้วมั้งนะ <laughs> เริ่มยังครับกรรมการกรรมการ
เอาล่ะทุกคนอยู่ตามจุดของตัวเอง
ฉันไม่มั่นใจฉันไม่ไว้ใจเธอเลยฉันทำเธอไว้เยอะด้วย
นี่
<laughs> มันเกิดความแค้น
แหมคุณมันมันหลายซีซั่นแล้วไงมันก็บังเอิญเกินเออ
อุ้ยเก่า
เขาไม่ให้ใช้ skill
ก็นะ เอาล่ะในเวลาเริ่มได้แล้วครับวิ่งได้เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเรามาดิวกันไหมล่ะแน่จริงเราแบบว่ากดแค่ control นะเดินกันสามคนอย่างเงี้ยได้ไหมล่ะเนี่ยแล้วตอนช่วงหยุดก็แบบว่าเดินแบบว่าเดินไปเดินไปนั่งอ่ะเอาไหมล่ะ
อ๋อ
อันเดสเหรอ
แหมคุณ
ไม่ไม่เดินนะเดินอ่ะใจกันหรือเปล่าวัด
คุณมอส คุณมอสกับคุณบูครับคุณคุณเชื่อไหมครับว่าการที่เขาวางแผนอย่างเงี้ยคือเขาจะหาเวลาตัวเองเบี่ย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 งมา
เอา ไม่
อ๋อ
เบี่ยงเบี่ยงประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็เดินเดินอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อะไร
นะอะไรแบบ
กรรมการนี่แบบอ่าเดินปกติก็ได้แล้วแต่ของพวกคุณเลยเดินปกติก็ได้
อ่าแล้วหยุด
เฮ้ยหยุดเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวแย่
เอาละ
ไม่ได้ไปต่ออย่างเงี้ย
อืม
อุ๊ย
คุณมอส
แป๊บนึงนะ
ผมผมดีใจมากเลยที่คุณได้นะ
ทำไมมอต้องต้องเข้ารอบทุกตาเนี่ยเฮ้ย
เข้าเลย
ฝากความหวังเอาไว้
ไม่ได้ละศึกครั้งนี้นี่เหมือนแบบว่าเหมือนสามลุมหนึ่งอยู่นะ โอเคได้เลยพี่จะต้องชนะให้ได้
เอาละเริ่มได้
อ่ะเริ่มแล้วเหรอโอเค
เออ ที่ทำกับผมไปแล้วอ่ะแบบไม่แจ้งไม่จบแจ้งเลยเลยอ่ะ
อ่ะสวัสดีจ้าสายุเอ้ยทำไมต้อง
เอ้ย
หนีเราด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่คุณคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์พูด
เดี๋ยว
เอาเดินออกนอกกำแพงแล้ว
โกง
มันจะดู
อุ้ยอุ้ย
มันจะดูข้างหลัง
เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูปฏิทินก่อนดิว่าอาทิตย์หน้ามันวันอะไร
แอบ
เอ้
เล่นตีวันหยุดใช่ไหม
ย
เฮ้ย
ล่ะ
<laughs>
ซ้ำนะไม่เอามันซ้ำแล้วมันซ้ำไปแล้ว
ซ้ำอะไรคุณหมายถึงอาทิตย์นี้ผมผมเล่นอาทิตย์หน้านี่ซ้ำตรงไหน
เฮ้ยโห
อืม
เฮ้ยยี่สิบหกนี่ชดเชยป่ะครับชดเชยป่ะ
อันแน่นักขัตฤกษ์ก็ด
อ่านั่นี
เรารู้ทันนะ
โอ้โห
ตอนเนี้ย
เดี๋ยวสิ
เดือนนี้
โอ๊ย
นี่มีวันหยุดกี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนะ
หยุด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 
เอ้ยหยุดเหรอ
คุณ
ไม่ทัน
เย้
คุณมอสครับ
เย้
คุณมอสครับผมเห็นคุณเดินเดินแบบเบี่ยงใกล้ๆเก้าอี้แล้วทีเนี้ยผมพยายามจะบอกว่าหยุดหยุดให้คุณวิ่งเข้าไปแต่คุณแบบเหมือนคุณ delay อ่ะ
โอเค นี่ฮะโอ้อย่างน้อยผมก็ชนะสักตาหนึ่ง เรารู้สึกว่าเราปลื้มปริ่มแล้วทุกคนเออเราไม่กินไม่กินไข่ต้มนะ สรุปผลการแข่งขันนะครับเก้าอี้ดนตรีเกนชินสองนะฮะผู้ชนะนะครับในครั้งนี้ก็คือ มอส โอ มอส Channel ได้ไปสองคะแนน และทางด้านของผมนะครับได้ที่สองครับได้ไปหนึ่งคะแนน และที่สามนะครับที่ได้ศูนย์คะแนนนะฮะอุ๊ย
โหเน้นเสียงด้วย
มี มีสองคนด้วยกันนะ
อุ้ย
เน้นคำว่าศูนย์ด้วย
ครับผม
ศูนย์มีการว่าศูนย์ด้วยนะ
เอาเราพูดปกตินะ
ศูนย์
ก็คือมีคิมคุณดนแล้วก็มีภูนั่นเองนะครับผม
โอ้โห
เอ๊ะทำไมรู้สึกเน้นชื่อจังเลย
นี่
เอาเอาแบบ
ศูนย์ ศูนย์ภาษาไทยกับภาษาอีสานมันไม่เหมือนกันนะ
โอเคนะครับก็เรียกได้ว่าเรามาจอยๆกันเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บายครับ
ไปครับแล้วเจอกัน
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้